องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ดูแลประชาชน
อบจ.ภูเก็ตเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมัยที่หนึ่ง เมื่อเร็วๆนี้ ณ ห้องประชุมชั้นสอง อาคารคอซิมบี้ นายหัตถ์กตัญชลีกุล ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตสมัยวิสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมัยที่หนึ่ง โดยมีนายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาอบจ.ภูเก็ต และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วม การประชุมในครั้งนี้ได้รับรองผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาอบจ.ภูเก็ต อำเภอถลาง เขตเลือกตั้งที่ห้า และเขตเลือกตั้งที่หก ได้แก่ นายพงศกรปัญญาวัย สมาชิกสภาอบจ.ภูเก็ต อำเภอถลาง เขตห้า และนางสาวอันดามันเครือพาณิชย์ สมาชิกสภาอบจ.ภูเก็ต อำเภอถลาง เขตหก สำหรับญัตติที่นำเสนอในการประชุมครั้งนี้ มีญัตติขอความเห็นชอบจากสภาอบจ.ภูเก็ต ให้ผู้ขอเช่าที่ดินตำบลรัศดา และตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต โดยไม่ต้องดำเนินการด้วยวิธีประมูล นอกจากนั้นยังมีญัตติขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สิบหก รายการ ญัตติขออนุมัติใช้เงินสะสมของอบจ.ภูเก็ต จำนวน สี่ โครงการ ญัตติขออนุมัติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก และญัตติขออนุมัติแก้ไขคำชี้แจงโครงการที่ใช้จ่ายจากเงินสะสมของอบจ.ภูเก็ต ซึ่งทุกญัตติได้ผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมสภาอบจ.ภูเก็ต อบจ.ภูเก็ต จับมือศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาพระแทว ควบคุมจำนวนลิงในภูเก็ต จากปัญหาประชากรลิงในจังหวัดภูเก็ต มีการขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว ทางอบจ.ภูเก็ตจึงได้ร่วมกับศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาพระแทว สัตวแพทย์ประจำศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่สามประทับช้าง ร่วมกันจัดทำโครงการทำหมันลิงแสมและลิงกังในจังหวัดภูเก็ต เพื่อลดอัตราการเกิดของลิงในอนาคต และป้องกันโรคติดต่อจากลิงสู่คน ภายใต้การสนับสนุนงบประมาณจากอบจ.ภูเก็ต จำนวนทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ด ตัว โดยทางอบจ.ภูเก็ตอุดหนุนงบประมาณให้กับสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ ห้า นครศรีธรรมราช จัดโครงการทำหมันลิงแสมและลิงกังในจังหวัดภูเก็ต ซึ่งดำเนินการโดยหน่วยงานในพื้นที่ คือศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาพระแทว เนื่องจากลิงในจังหวัดภูเก็ตในขณะนี้มีจำนวนมาก ดังนั้นจึงต้องมีการทำหมันเพื่อลดอัตราการเกิดในอนาคต แก้ปัญหาระหว่างราษฎรและนักท่องเที่ยวกับลิง รวมทั้งลดการเกิดโรคติดต่อจากลิงสู่คน และเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม ณ บริเวณจุดชมวิวที่ หก เขาโต๊ะแซะ อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วย คณะทำงานนายกอบจ.ภูเก็ต รองปลัดอบจ.ภูเก็ต นายพงษ์ชาติเชื้อหอม หัวหน้าศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาพระแทว สัตวแพทย์ประจำศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ สาม ประทับช้าง ร่วมกับนักท่องเที่ยว และประชาชนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ร่วมกันปล่อยลิงที่ทำหมันแล้วคืนสู่ธรรมชาติจำนวน หนึ่งร้อย ตัว อบจ.ภูเก็ตหนุนจัดการแข่งขันกีฬาผู้สูงวัยเกม คัดเลือกตัวแทนนักกีฬาไปแข่งขันในระดับประเทศ ในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง พฤษภาคมนี้ จังหวัดภูเก็ต ภายใต้การสนับสนุนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้จัดให้มีการแข่งขัน มหกรรมกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุจังหวัดภูเก็ต ผู้สูงวัยเกมขึ้น ซึ่งในพิธีเปิดการแข่งขัน มีนายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเปิด มีผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งนักกีฬาเข้าร่วม สำหรับการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต โดยนายเรวัตอารีรอบ ได้มอบเงินสนับสนุนการจัดการแข่งขัน จำนวน แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท ให้กับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ต โดยมีนางรัชดาพรโออิน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ตเป็นผู้รับมอบ โดยการอุดหนุนงบประมาณให้กับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ต เพื่อดำเนินการจัดมหกรรมกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุจังหวัดภูเก็ต ผู้สูงวัยเกม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนผู้สูงอายุได้ออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬา กิจกรรมนันทนาการร่วมกัน เสริมสร้างสุขภาพกายและจิตใจให้สมบูรณ์แข็งแรง รวมทั้งเพื่อส่งนักกีฬาผู้สูงอายุเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิษณุโลกเกม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดตั้งเสร็จแล้วเครื่องสูบน้ำแก้ปัญหาน้ำท่วมในอุโมงค์แยกดาราสมุทร จากกรณีเกิดปัญหาน้ำท่วมในอุโมงค์แยกดาราสมุทรเนื่องจากฝนตกและเครื่องสูบน้ำเสียนายเรวัตอารีรอบนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในอุโมงค์แยกดาราสมุทรโดยนายเรวัตกล่าวว่าได้รับการประสานจากทางแขวงทางหลวงจังหวัดภูเก็ตให้ช่วยแก้ไขปัญหาดังกล่าวดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาเกิดซ้ำทางอบจ.ภูเก็ตจึงได้สนับสนุนเครื่องสูบน้ำเข้ามาสูบน้ำออกจากอุโมงค์ในกรณีที่มีฝนตกหนักเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาน้ำท่วมซ้ำอีก